สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนล มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ มาดูกันนะคะของวันที่ 5 นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะของวันที่ 6 นะคะพี่น้อง เฉพาะกิจนะคะออก 89886 นะคะ 89886 แอดไม่มาไม่มีนะคะพี่น้องจ๋า รอบพิเศษ 18813 นะคะ นี่จับคู่ให้ผิดนะคะพี่น้องจ๋า 88 ไม่เข้านะคะ มา 13 นะคะพี่น้องจ๋า 13 ในชุดเจาะนะคะ ตรงๆนะคะในรอบพิเศษนะคะ รอบปกตินะคะ 184 นะคะ รู้สึกว่าในตารางเราแตกนะคะ 184 นะคะ ในตารางเราแตกนะคะ แต่ตัวเจาะเราไม่มานะคะ เข้ารูดนะคะ เด่น 1 เน้นรูดแล้วก็เข้านะคะ รูด 4 ก็จะได้ 48 84 ตัวกลับนะคะ เด่นมา 1 มานะคะ ยกเว้น 7 ไม่มาเนาะวันนี้เนาะ 7 ไม่มานะคะ 62 นะคะ 62 แอดไม่มีนะคะ รอบ VIP 04 นะคะ 04 ก็เข้ารูดนะคะ 59 นะคะ 59 ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าสรุปเข้ารอบพิเศษตัวเจาะนะคะ 13 นะคะ แล้วก็เข้ารูดนะคะ เข้ารูด 4 นะคะ รอบปกตินะคะ 84 นะคะ ในตารางแตกนี่จับคู่ให้ผิดนะคะ จับคู่ให้ผิดนะคะ 817 นะคะ อันนี้ก็แต้มหนึ่ง อันนี้ก็สลับคู่กันนะคะ พี่น้องจ๋า เสียดายมากๆเนาะถ้าเอา 8 ไปเป็น เบิร์ดคำสีเว่าไปตามต่อเลยนะคะ ของวันที่ 6 นะคะ พรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะ พี่น้องวันเอาปากกาแดง วันที่ 6 นะคะ เด่น 4 เด่น 5 7 9 1 2 นะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น ให้เด่น 7 เด่น 1 เด่น 5 นะคะ วิ่งรูดที่ 7 และ 1 นะคะ ก็มาดูตัวเจาะกันนะคะ 70 71 72 75 10 12 15 18 นะคะ ชุดกัน 29 97 นะคะสำหรับชุดกันเนาะ หลักร้อยนะคะ 3 ตัวนะคะ 571 นะคะ 251 นะคะ ถ้าท่านใดไม่ชอบตัวที่แอดจับนะคะ สามารถจับในหน้าตารางได้นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ 71 นะคะ 72 12 15 นะคะ ชุดกันก็ 29 กับ 97 นะคะสองชุดเนาะ ชุด 3 ตัว 571 นะคะ พี่น้องจ๋าไปกลับบนล่างด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมอย่างมีสตินะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ